One, two, 1, 2, 3. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me.
สวัสดีครับชาวโลกสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปกินอยู่หลับนอนกันบนแพ แพนั้นมีชื่อว่าแพ 7 คด อยู่ที่ตำบลหนองกระเท้าอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก ห่างจากวัดกลางที่ผมอยู่เนี่ยประมาณ 13 กิโลเมตร พร้อมไหมครับ Are you ready for the thousand of attendants and a million watching around the world? Ladies and gentlemen, get ready to seven curve raft.
เส้นทางแบบนี้นะครับเอนดูโรหวดกันได้เต็มๆเลยนะครับ สวัสดีครับลุงครับลุงชื่ออะไรครับผม
ลุงชื่อสัมพันธ์จำปาครับ เจ้าของแพ 7 คด
มีแพ ราคาเท่าไหร่บ้างครับ
มีแพก็ตั้งแต่300 บาท300 บาทก็คือแพ ธรรมดาก็คือไม่มีไฟฟ้าในตัว
ครับ
ถ้า
สาม
500 บาทก็จะเป็นที่มีเครื่องเสียงแล้วก็มีไฟฟ้าด้วย
อ๋อแพเทค
คือ 500 บาททั้งวันเลย
ครับ
คิดเป็นวัน แล้วก็จะมี บ้านพักลอยน้ำสามารถเคลื่อนที่ไปได้ ถ้าอยู่กับที่ก็จะราคาสัก500 บาท ถ้าเคลื่อนที่ออกไปก็จะ700 บาท แล้วก็จะมีแพคาราโอเกะก็ มีคาราโอเกะมีเครื่องเสียงมีไมค์ให้เรียบร้อยก็ราคา 1,200 บาท จุคนได้ไม่เกิน20
อืม
คน ถ้าเกิน20 คนก็จะเป็นแพใหญ่นะครับขนาดไม่เกิน30 คน วันหนึ่งก็ 2,000 บาทครับ
โอเคครับเดี๋ยวจะให้ลุงนะครับลุงชื่ออะไรนะครับเมื่อกี้
เดี๋ยว สัมพันธ์ครับ
ชื่อเล่นลุงชื่ออะไรครับ
ลุงพันธ์ครับ
ลุงพันธ์นะครับเดี๋ยวผมจะให้ลุงพันธ์พาไปแนะนำ ว่าแพแต่ละหลังราคาที่ไม่เท่ากันเนี่ย มันมี option ต่างกันยังไงเดี๋ยวตามมาเลยครับ อันนี้เป็นบ้านพักใช่ไหมครับ
นี่คือบ้านพักครับหลังละ500 บาทครับ
สำหรับคนที่ เมาแพนะครับสามารถมานอนที่ตรงนี้รอคนที่ขึ้นแพอยู่ก็ได้นะครับ ลุงพันธ์ครับอันนี้เป็นแพอะไรครับเบอร์ 4 นะครับ
อันนี้แพสำหรับเอาไว้นอนกลางน้ำหรือว่าจะนอนริมน้ำก็ได้ถ้านอนตรงนี้ก็จะ500 บาท ถ้าเคลื่อนที่7เป็นราคา700
อ๋อ
บาทครับ ไม่ได้จัดไว้เป็นไรวะเนาะ
ว่าเป็นไรครับ อันนี้แพเบอร์ 9นะครับ
อันนี้แพเบอร์ 9นี่จะมีเครื่องเสียง
อันนี้เท่าไหร่นะครับ
อันนี้ 1,200 บาทครับจะบรรจุคนประมาณไม่เกิน20 คน มีเครื่องเสียงมีคาราโอเกะให้
ครับผม อันนี้แพจำปานะครับแพนี้ราคาเท่าไหร่ครับลุงครับ
2,000 ครับ 2,000 บาทครับ
2,000 บาท
มีจะเป็นคาราโอเกะได้ด้วยนะครับร้องเพลงได้
นี้จุได้กี่คนครับ
จุได้คนไม่เกิน30 คนครับ
ครับผม 30คน
ลองเชิญข้างบนเลยครับ
มีเครื่องปั่นไฟ
เอาไว้สำรองครับ
ให้อย่างดี โอเคนะครับแพนี้นะครับไม่เกิน30 คนนะครับ ถือว่าใหญ่โตมโหฬาร เดี๋ยวลุงจะพาไปดูลานกลางเต็นท์นะครับลานกลางเต็นท์จะอยู่ตรงนู้นนะครับ จะเป็นเกาะส่วนตัวนะครับ สามารถกางเต็นท์ได้
ถ้าใครชอบบรรยากาศเย็นๆเงียบๆสบายๆก็ไปอยู่ที่บริเวณแหลม นู้นคล้ายๆเกาะแต่มันก็ไม่ใช่เกาะ มันเป็นแหลมยาวๆ ไกลเลย แล้วไปดูบรรยากาศกันนะครับ
อ๋อ ครับผม
หรือจะชอบตกปลาก็มีแพตกปลาก็มีครับมีห้องน้ำในตัวหลังละ500 บาทเหมือนกัน
โอ้สุดยอดเลย สำหรับนักตกปลานะครับมาที่นี่ได้เลยนะครับ500 บาททั้งวันทั้งคืนใช่ไหมครับลุง
ครับ
มีห้องน้ำในตัวด้วยส่วนมากเป็นปลาอะไรครับที่นี่ครับ
มีห้อง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลากระสูบกับปลาชะโดนะที่เขาได้กันบ่อยๆนะ
ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับ
ใช่ถึงแล้ว เห็นไหมแววตรงนั้นเป็นบ้านพักหลังละ500นะ
อ๋อบ้านพักหลังนี้500 บาทนะครับ แล้วก็ ลานกลางเต็นท์ สุดยอด ลานกลางเต็นท์ที่แบบไม่มีใครมารบกวนเลยนะครับ สุดๆ ดูบรรยากาศดิครับ สุดยอด อันนี้ลุงมา ส่งผมที่กลางน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ผมอยู่ คนเดียว ใน เขาเรียกว่าอะไรทะเลสาบแล้วกัน สวัสดีครับชาวโลก เดี๋ยวเรามาทานอาหารเย็นด้วยกันนะครับ อาหารเย็นของผม เหมือนเดิมนะครับ MRE Meal Ready to Eat ของกองทัพสหรัฐนะครับ เมนูนี้คือเมนูที่ 10 นะครับ Chili and Macaroni ไปดูกันนะครับว่าในซองมีอะไรกันบ้าง เริ่มจากอาหารหลักซองสีเทาๆนะครับ ซองอื่นจะเป็นสีน้ำตาล ถ้าซองสีเทานี่คืออาหารหลัก อาหารหลักก็คือ Chili and Macaroni นะครับ จะมาพร้อมกับซองถุงอุ่น นี่นะครับซองถุงอุ่น แต่ผมจะไม่ใช้นะครับ เพราะผมจะอุ่นด้วยแก๊สกระป๋องนะครับ นี่นะครับหนึ่งอย่าง ต่อไปก็คือเค้กวานิลานะครับ ต่อไปลูกอมเชอร์รี่นะครับ ต่อไปเนื้อแท่งเทอริยากิ ต่อไปขนมปังธัญพืช ขนมปังนี่ก็จะมาพร้อมกับซอสคาลาเปโญนะครับ เป็นซอสสไตล์สเปนนะครับ ต่อไปก็คือน้ำส้มผงนะครับ ก็ใช้ผสมน้ำเขามีถุงร้อนมาให้ด้วย ใช้ผสมน้ำร้อนก็ได้นะครับ คู่กัน นี่คือของจิปาถะนะครับ สุดท้ายช้อนนะครับ มาเริ่มกันจาก chili and macaroni เลยนะครับ chili ก็คือพริกนั่นเอง อย่าลืมนะครับ MRE ของกองทัพสหรัฐ เวลาฉีกต้องฉีกตามยาวนะครับ มันมีร่องให้ฉีกจากตรงนี้ถึงตรงนี้ ฉีกได้เลยครับแต่ลองดมดูก่อนกลิ่นหอมใช้ได้เลยนะครับได้มาแล้วครับ chili and macaroni แต่ต่อไปผมจะอุ่นนะครับ โดยใช้แก๊สกระป๋องนี่แหละเอาแล้วครับ ร้อนได้ที่แล้ว ลองมาชิมกันดูนะครับ Chili and มักกะโรนี ร้อนเลยครับ โอ้ แต่อร่อย อร่อยครับ แนะนำเลยเมนูนี้ เมนูที่10 Chili and มักกะโรนี ไม่เหลือหรอ เดี๋ยวมาดู เมนูต่อไปเลยนะครับ เมนูต่อไปนะครับเนื้อแท่งเทอริยากิ เดี๋ยวมาดูกันครับข้างใน ห่อมา2ชั้นนะครับ แกะอีกชั้นหนึ่ง มันจะมันแท่งเนี่ยครับ กลิ่นหอมของเนื้อเทอริยากิ แต่ผมจะอุ่นก่อนนะครับ แท่งมันยาวไปแบ่งครึ่ง เอาไปอุ่น น่าจะใช้ได้แล้ว ไม่ค่อยร้อนมาก กลิ่นเนื้อ แท้ๆ โอไมคอมบุ เนื้อแห้งเทอริยากิ อร่อยมากครับ คำสุดท้าย ยังไม่หมดติดอยู่ที่ปลายนิ้ว หมด ปกติมื้อเย็นผมจะเป็นคนที่ไม่ทาน อาหารมื้อเย็นนะครับ เพราะ กลัวอ้วน อายุผมก็เยอะแล้ว ปีนี้อายุ51แล้วครับ เพราะฉะนั้น อาหารการกิน สำคัญมากนะครับ ที่ทำให้เราอายุยืนหรืออายุนั่ง <laughs> สำหรับที่เหลือนะครับ ผมจะเก็บไว้กินพรุ่งนี้เช้า เพราะว่า ผมเตรียมมาแค่ซองเดียว1ซองเนี่ยจริงๆแล้ว ทหารอเมริกันเขาก็กิน1มื้อนะครับ แต่ว่าผม กินได้2มื้อ เดี๋ยวต่อจากนี้ผมก็จะเตรียมตัวนอนละ ราตรีสวัสดิ์ครับ Happy New Day ครับ ตื่นมาพบกับบรรยากาศแบบนี้ ก็ฟินสิครับ มีหมอกลอยอยู่ที่ผิวน้ำด้วยนะครับ กางเต็นท์นอนบนแพในทะเลสาบน้ำจืด ก็ฟินไปอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้ลุงกำลังจะขับเรือพาชมรอบๆอ่างเก็บน้ำนะครับ ลุงครับทำไมมันชื่อว่าแพ 7 คดครับ
ชื่อว่าแพ 7 คดนี่คือทางลำบากเขาต้องเลี้ยวไปเลี้ยวมาคดเคี้ยวก็เลยตั้งชื่อว่าเจ็ดคดครับ เป็นชื่อสถานที่ของตรงที่เรากำลังขับเรืออยู่เนี่ยครับเขาเรียกว่า7 คด
โอเคนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆยามเช้านะครับ
2 โมงเช้า
เป็นอ่างที่กว้างใหญ่มากเลยนะครับ มีบรรยากาศสวยงามนะครับ เดี๋ยวลุงจะพาไปดูลานกลางเต็นท์อีกจุดหนึ่งนะครับ อยู่
ด้านหน้านะครับ
ด้านหน้าเรานี่เอง
หน้า เราอยู่นี่แม่น้ำ
นี่นะครับเป็นลานกลางเต็นท์อีกหนึ่งจุดนะครับ
นี่จุดหนึ่ง
ถ้ากางเต็นท์ตรงเนี้ย หน้าน้ำ แล้วก็ ข้างหน้าก็เขาด้วยนะครับ
ข้างจากเขา นี่เวิร์กสวย
โอ้โห ตรงนี้ ตรงนี้ปลาเยอะป่ะครับ
ปลาเยอะนะเขาดักปลาอยู่นะ
อ๋อมีคน ดักปลาลงข่ายอยู่ด้วยนะครับ
ปลาเยอะ ปลาอะไร ยังตรงดูหน้าพักก่อน ด้วยอย่างน้องข้าวๆนะน้อง สิ่งเนี้ยสวย
บรรยากาศ ท่ามกลางดอกธงนะครับ
กำลังสวย
สวยงามนะครับ
โอ้ย วิวสวยนะครับวิวสวยบรรยากาศให้
เดี๋ยวลุงจะพามาชมสวนทุเรียนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนทุเรียนภูตะวันแห่ง7 คดนะครับ ส่วนท่านเจ้าของสวนก็คือขออนุญาตท่านดร.ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับกับผมดรมานิตมณีธรรมนะครับ เป็นข้าราชการบำนาญนะเกษียณมาแล้ว 4 ปีนะครับ เดิมทีเดียวก่อนเกษียณก็ตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับมาแล้วก็ ออกมา ใช้ชีวิตเป็นเกษตรกร นะครับได้ 4 ปีแล้วครับ ก็ตอนนี้ปีนี้เป็นปีแรกที่จะให้ทุเรียนนั้นออกผลิตผลนะครับ
นอกจากทุเรียนแล้ว มีผลไม้อื่นอีกไหมครับ
อ๋อผมก็ปลูกแซมไปหลายอย่างครับมีมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์บ้าง มะยงชิดบ้างมังคุดมะพร้าวเงาะ ทั้งแถบนู้นนะครับมาแถบใกล้ๆบ้านดูแลแล้วก็ พืชผักสวนครัวปลูกผักกินเอง
โอ้โหเยี่ยมเลยครับ
ปลูกผักกินเอง
ปลอดสารพิษใช่ไหมครับ
ครับปลอดสารพิษครับมา ผักไม่ต้องซื้อครับอยู่ที่นี่ไม่ต้องซื้อ
ผม อีกไม่นานเกินรอนะครับสวนทุเรียนภูตะวันแห่งนี้จะมีทุเรียนหมอนทองนะครับ ให้ชิมกันนะครับ ถ้าทุเรียนออกดอกแล้วก็ออกผลเดี๋ยวผมจะมาชิมให้ชมกันนะครับว่าอร่อยขนาดไหน
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับดรไปแล้วผมไปแล้วครับ
โอเคโอเค